สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมวันนี้มาพบกับอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ตุ่นครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้จะพาไปไหนนี่วันนี้
โอ้แล้วจะปุ๊บมา
โอ
เป็นห่วงใจ
้ ไหนล่ะอีกอาจารย์หนึ่งไปทางไหนล่ะอาจารย์หนึ่งมาไหมล่ะโอ้นี่ไงโอ้ ตาใสผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
โอ้โห ไม่ได้ออกง่ายๆนะนี่ เอาโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ป่าพี่น้องถึงบริเวณนะครับป่าแล้วนะครับ วันนี้มา ย้อนรอยนะครับอดีตนะครับสมัยก่อนที่ ผมเป็นเด็กนะครับก็ได้ อาจารย์ทั้งสองท่านนี่แหละครับในการ ช่วยฝึกฝนในการใส่นกการต่อนกทุกสิ่งอย่าง นะวันนี้ก็เลยมา รำลึก ซะหน่อย นะครับตาใสก็เป็นไงตาใสตัวนี้เดินไม่ค่อยดีแล้วเนาะตอนนี้เนาะเดินยากลำบากแล้วปีนี้ ตกมาปีนี้ สุขภาพไม่ค่อยร่างกายเท่าไหร่นะ ครับผมแต่ว่าตาตุ่นนี่เป็นไงตาตุ่นเดินแข็งแรงไหมนี่
โอ้ยก็คือกันนั่นละ
<laughs> ตาตุ่นนี่ว่าต่อนกทีไรดิ
ได้เยอะมือละ 20 โล
เดินอย่างเดียวนะผมวันละ10-20 โลนะตาตุ่นนี่ ตาใสได้วันละเท่าไหร่ครึ่งโล
ตัดออกใหม่ๆตัวนี้
<laughs> ครับวันนี้ก็มาบริเวณแถวโคกนะครับบ้านวังชัย นะครับวันนี้ก็ยังไงไม่ทราบเหมือนกันจะมีนกมีหนูแต่ว่าลมนะตาตุ่นวันนี้
เออล่ม
ฮะ ลม นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องรอดูเนาะตาตุ่นเนาะวันนี้จะเป็นยังไง
เออ ต้อง
นะครับตาตุ่นก็มาสอง
สอง
นะครับตาใสมาหนึ่งนกใหม่แล้วตาใสเห็นว่ายินว่านกใหม่ ออกกี่ครั้งหรือยังนี่
ไม่มีไม่
ยังไม่ได้ออกสักครั้งเลย
นี่แหละครั้งแรกมัน
โอ้ครั้งแรกนะครั้งแรกของ นก ขอแบ่งเข้ามาเลย หรือว่าเลี้ยงเอง
เรื่องเอง
โอ้เลี้ยงเองโอ้ อ้าวโอเคครับพี่น้องครับขออนุญาตหาใบไม้พรางพระเนตรไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าตอนนี้แห้งแล้งซะเหลือเกินนะครับ ถ้า <laughs> ไม่มีคงเอาใบอ้อยเนาะตาใส <laughs> เอาใบอ้อยเอาครับผมตอนนี้ก็ใส่นกนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์ใหญ่ก็ พักผ่อนหย่อนใจแล้วครับวันนี้พามานอนกลางดินกินกลางทรายนะครับเถียงนาไม่มีเลยวันนี้ นะครับตาตุ่นก็ ใส่เรียบร้อยแล้ววันนี้เอาตาตุ่นเอานกต่อหรือนกใหม่มาวันนี้
นกกาละมา
ฮะกี่ตัวสอง
บ่ สอง
ต่อทั้งสองตัวเลย
เออ ต่อเรื่องบอก
ตัวที่เด็ดไหม
ผู้เวียงกับอันลุงสอง
โอ้ตัวที่เด็ดเลยตัวนี้ เป็นตัวที่ ชูโรงตอนนี้ของตาตุ่นเนาะอยู่ที่บ้านเนาะ
เออ
เจ้าภูเวียงกับ เจ้าลุง
ลุงสอง
โอ้ลุงสองเอาลุงมีกี่ตัวนี่
ลุงสองตัว
เอาลุงสองตัว
ลุงหนึ่งบ่มา
ตัวไหนที่ได้บ่อยๆลุงหนึ่งหรือลุงสอง
หลายตัว ได้ทำกัน
โอ้เท่ากันเลย
ก็ออกซับกัน
แต่วันนี้เอาลุงสองมา
อืม
กับเจ้าภูเวียงมานะครับโอ้เอานกต่อมาเลยนะครับส่วนตาใสก็เป็นนกใหม่เนาะตาใสเนาะ นกใหม่ครับใช้ได้เลยนะครับของตาใสเป็นสองกุกห้อยใช่ไหม ครับมันเสียงก็ไม่ออกแล้วครับตอนนี้ สงสัยเสียงแหบไหมนี่ ฮะ
ไม่แหบ
โอ้เสียงแหบดี นะเป็นไงนอนนอนเลยนอนเลยโอ้
พักผ่อน
พักผ่อนครับผม ปีนี้เป็นไงสุขภาพไม่ค่อยดีเนาะปีนี้เนาะ โอ้เสียงหายเลยพี่น้องครับ คนเสียงหายได้แต่ว่านกห้ามเสียงหายเนาะ <laughs> ครับผมวันนี้ผมก็เอาเจ้าบ่อขยะ2นะครับมาต่อกับ ทีมงานนะครับถือว่าเอานกภูลองมาเล่นโคกดูพี่น้องลองมาเล่นนาทามเล่นโคกลองดูนะครับไม่รู้ว่าจะยังไงวันนี้ ก็ใส่ไว้ตรงนู้นแหละครับผมริมนู้นเลย นะครับนี่
ท่านยังจังว่า
ของตาใสก็
ที่จะ
ขันโยนนี่ครับใกล้ๆนี่แกใส่ฟังก่อนครับคอนแรก นะครับนี่ซองกุกห้อยนะครับ แต่วันนี้ลมเนาะตาใสเนาะ ลม
วันข้ามตัวมือนี่
ฮะ
ทำมาวัน
ครับคือ ทุ่งนาลงไม่ได้เลยตาใสช่วงนี้นะครับเพราะว่าเขาไถนาแล้วนะครับบางที่น้ำคือไม่ใช่บางที่แหละส่วนมากเลยน้ำลงนาแล้วครับตอนนี้รถไถรถอะไรคนตอนแรกผมก็จะ กล่าวว่ามาใส่ตรงนาทามนี่แหละนะครับตรงทุ่งนาแต่ว่ามันไม่ได้เลยครับตอนนี้เขารถไถรถอะไรเต็มเลยนะครับก็เลย พากันขึ้นมาบนโคกนั่นเองนะครับเอายังไงก็รอลุ้นเนาะตาใสเนาะ อาจจะเป็นยังไงครับผมก็
รู้ละ
ในเวลานะครับรับประทานอาหารเที่ยงแล้วนะครับผมก็มีอาหารบ้านๆครับ
อาจารย์เพิ่นมาแต่ พุ่นน่ะ
มีต้มมีลาบเป็ดมีก้อยมีแจ่วบองนะครับ วันนี้ พระอาจารย์ใหญ่เราก็จะเหมือนเดิมเนาะตาใส คือการเอาให้เจ้าที่เจ้าทางเหมือนเดิมนะครับวันนี้สูตรนี้ เห็นมาตลอดนะครับเวลาผมมาต่อกับอาจารย์ใหญ่นี่ผมจะเห็นท่านทำตลอดนะครับ ไม่มีพลาดนะครับเรื่องแบบนี้ นะครับส่วนตาตุนก็ไม่ค่อยทำตาตุนกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
นะครับเอาให้เรียบร้อยแล้วเนาะตาใสเนาะครับผมเอายังไง ขออนุญาตอู้ เสียงเล็กครับ
เนี่ย
ใกล้ๆคนนี่เนาะ
มันว่าจะดีเลย
ครับผม เอาขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับตอนนี้
มีต้นไทรบ่ได้นี่
นกก็พอมีนะครับแต่ว่าลมประเด็นลมมากเนาะตาตุนเนาะลมครับไม่เป็นไร
ลมจนงาไม้
ครับผมก็จะได้ย้ายแล้วพี่น้องครับโอ้ว่าจะไม่ย้ายแล้วนะครับ เพราะว่า เนี่ยครับคนมาครับคนมาตัดอ้อย นะครับนี่ แรงนี้เลย นะครับเสียดายอยู่ครับพี่น้อง นกก็ใส่ทิวนี่แหละครับสวยๆเลย นะครับเนี่ยคนมา ขี่รถตามล้อผ่านมาตรงนี้แหละ ครับ เอายังไงเดี๋ยวขออนุญาต นะครับผมย้ายนกก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมารับจ้างตัดอ้อยต่อครับ สวัสดีพี่น้องตอน4 โมงเย็นเลยนะครับผม <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงแล้วใช่ไหมตาตุน
อา
โอ้โทรศัพท์ใหม่เนาะโทรศัพท์นี่เนาะ ฮะเพิ่งซื้อเลยหรือว่ายังไง
ถึงชื่อ
เล่นเป็นไหมล่ะ
โอ้ย บ่แล้วบ่ทันเป็นนั่นเว้ากับเขาเจ้าอยู่นี่
<laughs> โอ
แต่พอรับซื่่อๆ
เอาไว้รับอย่างเดียว
อืม
เท่าไหร่ราคากี่พันนี่ ฮะ
5,000
5,000
รวมแล้ว 5,000
โอ้ เล่นไลน์เล่นเฟซเป็นไหม
บ่มีเบิดแล้วอยู่นี่
<laughs> โอ้มีหมด
เออเขาใส่ให้เบิดแล้วลูกเขย
แต่ว่า เล่นไม่เป็นเฉย
อืมเล่นบ่
เอาไว้โทรกับรับ
เออโทรกับรับเท่านั้น้
โอ
มันสิเป็นอย่างนี้ต่อไปมีเบิด เขาเฮ็ดให้เป็นเดือน
ครับ โอ
เขาสิเสียเองด้อกค่ารายเดือนก็ได้เดือนละ 100
สรุปแล้วนี่เราไม่ได้ย้ายเลยเนาะตาตุนเนาะ
เออ
จริงๆนกมันไม่มีนี่เราต้องย้ายนะนี่
เออ
แต่ว่า
มัน
สงสารตาใสนะตาใส
เออ
แกเหนื่อยดูเหนื่อยเนาะตาตุนเนาะ
เออนอนอยู่หั่นแหล้วนั่นขาไก่
นอนอย่างเดียวเลยนะครับโอ้แกจะ ไหวหรืออย่างเงี้ยฮะ
ไปไสบ่ได้แล้ว
ตาตุน จริงๆต้องย้ายที่ครับพี่น้องครับตรงนี้ก็คือนกมัน
ย่างก็ ต่อตีนกันเนี่ย
ไม่ค่อยคึกแล้วครับพี่น้องครับนก หรือว่า
มันมีอยู่นกมันบ่ ลงบ่ เข้าอยู่บ่เหยียบ
ครับ
บ่
ของตาตุนเข้าอยู่ใช่ไหม
เต้น เขา
ครับจริงๆจะต้องย้ายที่แต่ว่ามัน
เออ
เห็นใจตาใสเนาะตาตุนเนาะ
เออนั่นล่ะ
ครับนอนอย่างเดียวพี่น้องกินข้าวเสร็จนอนอย่างเดียวเลย
นอน <chuckles>
<laughs> สมกับมานอนอย่างเดียวเลยนกก็ไม่ใส่ไกลเนาะตาตุนมันจะได้ยากอยู่หรอกผมว่าใส่ใกล้ๆรถเองนะครับพี่น้อง
เออ
ก็เลยแบบ เอายังไงก็ตามมีตามเกิดเนาะตาตุนเนาะ
เออ เออเด็ด
แต่ว่าที่ตาตุนได้ตัวนี้คืออะไรตัวนี้ ควันพะเนียดแล้ว
ค้อนคนเนี่ย
โอ้ไม้อะไรนี่เครือไส้ตันใช่ไหมนี่
แค่จะตัน
โอ้โห เอาทำไมมันดำอย่างเงี้ย
มันไฟมันล้นมัน
ฮะ โอ้ไฟไหม้
เออ
ไหนแหละเอาอยู่พุ่มไหน
นั่นพ่น
ฮะโอ้เนี่ยพุ่มเนี่ย
พ่น อืม
โอ้ไฟไหม้เนี่ยพุ่มไฟไหม้นี่
เออ <chuckles>
<laughs> ดูมือครับพี่น้อง
ว่า
โอ้ โอ้อันนี้เป็นคอนกงหรือคอนพะเนียดนี่คอนพะเนียดใช่ไหม
ค้อนตุ่มกับมีค้อนตุ่มไป้เดียว
โอ ใส่กงก็ได้ใส่พะเนียดก็ได้
ใส่กรงก็ได้ใส่กรงก็ได้
อันนี้ใส่กงใช่ไหมนี่
เออใส่กรงก็สิใส่ค้อน
โอ้อันนี้สวยเว้ย
พะเนียดวันนี้อันหนึ่งมัน ปลาย
ครับ สงสัยอันนี้หรือเปล่าที่เราจะได้วันนี้
<chuckles>
<laughs> นกคงไม่ได้แล้วมั้งนี่
ได้ค้อนตุ่มค้อน พะเนียดนี่ละ
ครับโอ้โหพี่น้องครับแบบ คือมันไปไหนไม่ได้เลยจริงๆอยากย้ายแหละพี่น้องครับ
เออเด็กง่ายอยู่
นกมันมีอยู่แต่ว่า
แต่ว่า
มันไม่เข้านะครับนกอะ ประเด็นจริงๆเราต้องย้ายที่นะครับอันนี้ก็ตั้งแต่เช้าวันนี้ ผมก็ใส่นะครับคอนแรกไม้แรกก็โดนคนมาตัดอ้อยเฉยๆก็เลยย้ายจริงๆยังไม่ย้ายตรงนั้นนะครับกะว่าจะย้ายอีกทีนึงก็คือย้ายไปที่ใหม่เลยเห็น อาการตาใสแล้วไม่น่าจะไหวเนาะตาตุนเนาะ
เออ
สงสารแกครับแกก็คงเหนื่อย ก็ต้องนี่แหละครับผมอย่างน้อยก็ได้มาร่วมนะครับรำลึกถึงอดีตเก่าก่อนเนาะตาตุนเนาะตอนสมัยผมเป็นเด็กเนาะ
เออ เออ เออ
มากับทีมงานนะครับ 4-5 คนนี่แหละ นะครับแต่ก่อนนี่ตาตุนจำได้หรือเปล่าเนาะตาตุน
จำได้
เนาะตอนผมเป็นเด็กอะเนาะ
จำได้แต่เป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัว อยู่พุ่นมาไปเล่นอยู่ไร่นำ ยังจำบ่ได้
ครับเพราะว่าตาตุนแต่ก่อนนี่แกอยู่ไร่ทางบ้านผมนะครับเอานกอะไรไปอยู่นู่นเนาะตาตุนเนาะ
เออ
แต่ก่อนนี่ตาตุนก็มีก็เป็นมีเมียหลายคนใช่ไหม
<laughs>
<laughs> สรุปแล้วเอาถามหน่อยเมียกี่คนนะตาตุนสรุปแล้วประมาณ
เออว่ามัน
อ่ะ
4-5 คนอยู่ติ
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
<chuckles>
ตาใสยอมแพ้นะตาใสนี่ใช่ไหม นี่แหละครับพี่น้องครับก็สนุกสนานในฮาไปครับผมวันนี้น่าจะกินยากนะครับผิดแผนอยู่ครับตอนแรกผมว่าผมจะมา
เออผิดแผน
เล่นทุ่งนานะครับพี่น้องแต่ว่าโอ้โหคนลงนาเนาะตาตุนเนาะเยอะมากนะครับก็เลยแบบ
เออ คนลงหน้า
ผิดแผนเลยครับ <laughs> โอ้ผิดแผนขึ้นมาเล่นโคกนะ
คนลงหน้า มีรถปั่นรถไถแตกเฮือนๆเจอมัน
ครับ ครับ มันเยอะครับครับครับน้ำเริ่มลงนาแล้วครับตอนนี้
น้ำเข้านาเขา
นะครับก็เลยแบบผิดแผนนิดนึงก็เลยพากันหนีขึ้นมาโคก
ทั้ง จุดฟางจุดหยังไป
ครับจุดฟาง <laughs> ตาตุนก็โดนใช่ไหมเมื่อกี้นี่ตรงไหนนะเขาจุดตรงไหนนะเมื่อกี้นี่ฮะ
เออ เออ นั่น
เกือบ <laughs> เอานกหนีไม่ทัน
เออเดี๋ยวนกหนีเนี่ย
<laughs> เกือบจะได้กินนกย่างต่ออาหารเย็น
เออ
นะครับพี่น้องครับเอ้ายังไงก็ต้องรอลุ้นนะครับนะถ้ามันมีหมันยังไงมันก็
เออ
นั่นแหละอาศัยความหมันอย่างเดียวตอนนี้นะนอกจากตุนเนาะ
เออมีอาศัยความหมานอย่างเดียวเนี่ย
อย่างอื่นก็คงจะไม่น่านั่นแหละแต่ว่าแบบฟุกแบบอะไรก็
กันมุ่น เออบ่คือดอก คันเหยียบได้แล้วคันเขา มันเขาบ่เหยียบ
นั่นแหละนั่นแหละครับเอา
เขาแต่เช้าพุ่น
ครับก็ต้องรอดูต่อไป
เดี๋ยวนี้มัน ก็ลุ้นกันอยู่หั่นล่ะนั่นเถียงกันอยู่หั่นล่ะนั่น
ครับครับความสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ รอชมครับครับอาจารย์ใหญ่ทั้งสองตอนนี้อาจารย์ใหญ่คนหนึ่งหลับแล้วครับตอนนี้มีแต่จะถามเอาเลขอย่างเดียว <laughs> ครับตามดู เซียนใหญ่นะครับวางพเนียดนะครับ ก็ มา ย้อนรำลึกถึงสมัยก่อนก็เป็นปีนเนาะตาตุนเนาะ
เออ
เวลาปีนมันก็จะต่างกันกับตรงนี้
เออ
นะครับตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เส้าแล้วนี่
อืม
จะเป็นยังไงบ้างตาตุนระหว่างเปลี่ยนมาใช้เส้ากับปีนอันไหนดีกว่ากัน
เออตาบ่ดีก็อันนี้ล่ะมันดีมันบ่ได้ขึ้น มันบ่ได้ขึ้น เออ มันหามันใช้ยากตาบ่ดี้
โอ อันนี้ก็คือ
ยกขึ้นไปก็ไปดางาไม้บัดลั่น
สรุปแล้วนี่
หาพิงไว้น้ำพุ่มน้ำเพี้ยไปซั่น
สมัยก่อนนี่ใส่สูงไหมตาตุนใส่สูงไหม
สูงอยู่สมัยก่อนขึ้น
สมัยปีนน่ะเนาะ
เออสมัยปีน
ครับ นี่ก็
ขึ้นสูงต้นสูงก็ได้
ครับ
เตี้ยก็ได้
ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วเนาะเปลี่ยนมาใส่หลังๆมานี่ช่วงที่อายุเริ่มเยอะแล้ว
เออ มันก็มาใช้ปีนี้ล่ะนี่
พ
ไม่ใช่ดาวนี่
ออายุเริ่มเยอะแล้วนี่พูดง่ายๆว่าตอนปีนก็เริ่มใส่ต่ำลงแล้วนะตาตุนเนาะ
เออ เออตามลงเรื่อยเรื่อย
เพราะว่ามันขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับ
ขึ้นก็ขึ้น
ขึ้น
มันยากแล้วต้องมีงามี ที่จับที่ดีขึ้นแล้ว
ครับ นี่แหละก็เลยไหนล่ะใส่ต้นไหนล่ะ
นี่
ฮะ
ก็กระเทียนนี่
เอาเนี่ยพุ่มเนี่ย เอา ผมก็เรียกว่าพุ่มเหลืองๆนั่นไม่ใช่เหรอ
ว่า
โอ้นี่พุ่มนี้โอ้นี่เห็นเศร้าอยู่ครับ โอ้
นี่
เหยียบไหมล่ะนก
ซื่อๆนก
โอ้แต่ว่านกตัวนี้ของตาตุ่นดึงดีเหมือนกันนะตาตุ่น นกจากไหนนะนกตัวนี้
มาจากกาฬสินธุ์
ชื่ออะไรนะนกตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ลุง
โอ้เจ้าลุง อีกตัวหนึ่งนั้นเจ้าอะไรนะเจ้าภูเวียง
ผู้เวียง
เฮ้
ผู้เวียง
ตาตุ่นนกติด
ฮะ
นกติดนกติด
นั่นเหรอ
ติดแล้วครับติดแล้ว นั่นน่ะนั่นน่ะดินพับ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 เลยครับผม โอ้โห เห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว เหยียบครับเหยียบเหยียบ
แม่นบ่ล่ะนกเขาบ่ล่ะ นกเอี้ยง
ครับเหยียบแล้วครับ โอ้โหหมานจริงๆนะครับ โอ้นกเขานกเขา ครับนกเขาครับนกเขา ครับ โอ้ แค่นี้ก็ <laughs> แค่นี้ก็เหยียบครับพี่น้องครับ โอ้นกเขานกเขา โอ้มาแล้วมาแล้วอาจารย์ใหญ่เรา นะครับโอ้ใส่แค่นี้ เอ้ยไม่ใช่นกเด็กเหรอตาตุน ไม่ใช่นกเด็กเหรอ ฮะ นกเด็กหรือเปล่านี่ ฮะเอาลงมาดูหน่อย ฮะไม่ใช่นกเด็กเหรอเห็น แล้วมันลายคอยังไม่มีเลย
เอาแล้ว
เอาลงมาลงมาครับนี่นะครับผมการใส่ของ อาจารย์ใหญ่เรานะครับ
น้อยๆสิ
น่าจะเป็นนกเด็กพี่น้อง ครับโอ้ยนกเด็กนกเด็กตาตุน
โอ้ ย
ฮะ
นกน้อย
นกน้อยอุไรพร <laughs>
ลูกบอกเสียงใหญ่บ่
เด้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 ไม่ใช่นกตัวเสียงเรียกกุกเหรอ
<laughs>
<laughs> โอ้มาแล้วมาแล้ว ลายคอกำลังขึ้นครับพี่น้องครับ
แล้วก็กำลัง
ครับผมครับผมโอ้อ้าวหมานหนึ่งแต้มนะครับ มาแล้วมาแล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวตนนะครับลูกนก นะครับก่อนอื่นก็ มาดูสูตรพางพะเนียดมีไหมตะตุ่นสูตรพางพะเนียดนี่
อุ้ยบ่
ฮะ
เฮ็ดเอาโลด บ่มี
ไม่มีว่าเสียบกี่ใบกี่ใบเนาะ
เออ
อันนี้นกต่อเจ้าอะไรนะเจ้า
ลุ
ลุง
งสอง
ครับลุงสองนะครับผม
ลุงหนึ่งบ่เอามา
อันนี้เจ้าลุงสองของตะตุ่นนะครับ ก็ทำผลงานเรื่อยๆเนาะ
<laughs>
ตัวไหนนะได้เจ้ากำแพงตัวลุงหนึ่งหรือลุงสอง
ลุง เท่านั้นก็ไอ้
อ๋อตัวไอ้ ภูเวียง
ผู้เวียง
ครับ เหรอ ด
โอู้ตัวใหญ่อยู่ตัว
ฮะ
โอ้ขาใหญ่เว้ย
พะเนียดของตาตุ่นก็ทำเองนะพี่น้องครับตามที่ ผมเห็นนะครับอันนี้จะเป็นของแกนะเพิ่งหัดทำนะครับแต่ก่อนก็ทำแต่ พะเนียดตบดั้งเดิมเนาะตาตุ่นเนาะจากนั้นก็มาเป็น
เออ
ซออู้
เออ
นะหรือเถนนี่แหละนะครับก็เลย เห็นเพื่อนใช้สองชานสองหน้า
เออ
ก็เลยใช้ตาม ก็เลยปรับเปลี่ยนมานะครับ
ท่านเอาออกไปพันยาดัง ใส่นกไป
พะเนียดที่ตาตุ่นให้ไปไม่ได้เอาใส่เอาไว้
โอ้ย
เก็บไว้
โอ้ยเฮ็ดหยัง
<laughs> เอาทำไมได้ไหมนี่ ทำไมปลดยากยัง
โอ้มันปีกเขา
ฮะ
ทั้งปีกพ่นออกเบิดคู่ทางเอาโลด
เอาโอเคเอา นี่ไงเอาตัวนี้ออกก่อนนี่ โอ้
วาดเบิดแล้วล่ะ
มันบาดหมดแล้วนี่ตาตุน
แต่ถือแต่ยามใดบุ
เอาออกครับโอเค
ที่แม่นผูมาแม่
ให้มาลุ้นกัน ว่าจะเป็น ตัวแม่หรือว่าเป็นตัวเมีย
โอ้ขาใหญ่เด้อ ขาแม่
<laughs> นี่แหละเอาเช็คให้ดูหน่อยระดับปรมาจารย์แล้วนี่ จับดูแต่ตัวแล้วไม่มีอย่างอื่นดูแล้วตาตุน
ครับตูดแล้วนกน้อย
เป็นไง
เทละจะไล่ดาบ
<laughs> หาเจอไหมล่ะหรือว่ามันลืมมาด้วย
โอ้เถิกเถิกเถิก
ฮะ
เถิกเลย
ตัวผู้
เออตัวผู้
ทีไหมทียิบไหม
เออ
ฮะ
ที่
โอ
ขาใหญ่ตัวเนาะ
้
เบิ่งเล็บนี่อันหนึ่งเบิ่งเล็บนี่แหละ
ครับ แน่เล็บตรงไหนอีกล่ะ
เล็บมันโป้ปลายเล็บมันโป้
โอ้ตรงนิ้วมันน่ะข้อ
นี่มันบ่ทันถึงโป้
พูดได้ว่าข้อนิ้วมันน่ะ
เออ มันเบิ่งนิ้วมือเฮานิ้วผู้ชายผู้หญิงน่ะก็คือได้คือกัน
ครับ
ผู้หญิงมันสิ ไล่มัน
เผื่อผู้หญิงบางคนมันนิ้วมันใหญ่แหละทีนี้
สวยๆ ใหญ่มันก็บ่โป้ของเขามันสวยมัน
<laughs> โอเคเนาะอันนั้นคืออ่านดูโอ้มาแล้วครับอ้าวลูกนก
ลูกนก บ่ทันได้ เริ่มบอกข้อไล่
ครับอ้าวมาแล้วมาแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ไม่อายแล้วล่ะวันนี้เนาะเรา
เสียงนกปลาบ่ได้ เดสาวขึ้นก็เอาเลยเลย
นี่ทีนี้มาดู ลายนะครับลายนก ต่อของอาจารย์ใหญ่เราตาตุ่นลายแบบนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับนกตัวนี้ มันดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนบ้างนกตัวนี้
ว่า
ฮะ
มันก็บ่งามดอกนกบ่งามดอกมัน ได้นก
อ๋อ
มันจับนก
มันมีดีอะไรข้อดีของมันมีไหมข้อดีที่ดูลายดูเม็ดคอดูลายอะไร
เบิ่งบ่ออกคือกันน่ะเดี๋ยว อันนี้ก็ได้เฮ็ดเสียหลังเสียหยังมันบ่ปาวันเถอะ
อ๋อตาตุ่นมีแค่การดูเสื้อหลัง
มันบ่ปา
ลายคอล่ะลายคอล่ะ
ไล่ข้อก็บ่ผิด
อันนี้มีอ่างหนึ่งคำใช่ไหมตาตุ่น
อ่างนี่ครับ
เอาอ่างหนึ่งคำนะครับสำหรับ
ตัวนั้นก็อ่าง
เจ้าลุงสอง
ตัวนั้นอ่างสองน่ะ ผู้เวียง
โอ้ผู้เวียงอ่างสองโอ้โห นี่แหละ นะครับก็ถือว่า
แต่ว่าผู้เวียงน่ะโอ้เฮ็ดนี่
อ๋อ
บ่
มีคารมเจ้าผู้เวียงคารม
นกคารม
ครับหา
ทั้งความนี่บ่ว่าความเก่าหรอก
ครับครับครับ
มันจังซี่ล่ะมันบ่ลง
มาแล้วครับผมอาจารย์ใหญ่เอ้าเป็นไงตาใสนอนอย่างเดียวเหรอ
นอนไม่มีแล้วไม่มีวันนี้ไม่มีเลย
ฮะ วันนี้ก็ไม่มีอีกแล้ววันนี้เพราะว่านอนอย่างเดียว
ไม่มี นอนอย่างเดียว
<laughs> โอ้เอานกลงหรือยังไงนี่ เอาลงแล้วเนาะโอ
เอาล้งใช้รถละติ
อาจารย์ใหญ่ครับโอ้โหแล้วมาปีนี้รู้สึกว่าร่างกายจะไม่ค่อย แข็งแรงสมบูรณ์นะเท่าไหร่
ไปแข็งแรง
แข็งแรงไม่แข็งแรงก็ออกมาเหมือนเดิมเนาะตาใส
มา ยังว่าจะมา
ลงมาไปนก
บ่
ครับเดี๋ยวจะไปเอานกลงนะครับพี่น้องครับผมกับตาตุนอีกตัวหนึ่งนะครับตาใสเอาลงมาแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับ
มายาว
เอาขอยากันอีกแล้วนี่ <laughs> สองอาจารย์นี่นะครับโอ้ ครับนี่ก็เอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ นี่ก็สำหรับเจ้า บ่อขยะสองนะครับวันนี้ ใส่พุ่มครับเพราะว่าไม่กล้าใส่ไกลครับ <laughs> อันนี้เป็นไม้ที่สามนะครับไม้ที่สามเลยย้ายมาตรงนี้นะครับนึกว่าจะมีนกมาก็ ถ้ารอค่ำกว่านี้อาจจะมีนกมาเลยพี่น้องครับคิดว่าน่าจะคล้ายๆพุ่มนอนอยู่ นะครับเนาะ ก็คือ อีกวิธีหนึ่งเวลาเราจะสังเกตมดแดงนะเพราะว่า ก็มี ที่ผมทำคลิปไปก็มีการ เสียชีวิตกันเกิดขึ้นนั่นก็คือนกนะครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยบางทีเราดู เราอาจจะเดินดูไม่ทั่วพี่น้องมันอาจจะอยู่ข้างในก็ได้มดนะครับ มันคือผมเคยบอกประจำว่าเวลาเราดูมดนี่คือ ให้เราเดินดูรอบต้นอันนั้นเหมาะสำหรับต้นที่เล็กแต่ถ้าเป็นพุ่มใหญ่ๆบางทีมันอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นนะครับให้เราสังเกตก็คือสังเกตตรงรังนกครับนี่ ถ้ามันมีรังนกทั่วไปนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นนก กระจอกหรือนกอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันทำรังแสดงว่าตรงเนี้ยนะครับปลอดภัยนะปลอดภัยไร้มดนะครับแต่ไม่ได้ว่าจะ ปลอดภัยจากเหยี่ยวจากกระปูดนะครับ พุ่มนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดปล่อยค่ำจนเกินไปนกกระปูดมันจะหากินตอนค่ำนะครับนี่แหละคือวิธีสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือให้ดูรังนกด้วยนะครับถ้ามีรังนกมีอะไรนี่ก็คือ โอเคครับปลอดภัยครับผมนะ ก็ถือว่าใช้ในการดูแบบพุ่มใหญ่ๆแบบเนี้ยนะครับให้เดินสำรวจดู ทั่วมันก็ได้อยู่หรอกแต่ว่าบางทีมันอยู่ลึกเนาะบางทีมันอยู่ข้างในเราไม่เห็นนะครับนี่คือการสังเกตนะครับให้สังเกตตรงรังนกก็ได้นะครับตอนนี้ก็ เจ้า บอกใครจะสองวันนี้3ไม้ครับพี่น้องครับก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ นะครับไม่ได้ย้ายครับพี่น้องครับ ว่าจะย้ายก็สงสารตาใสนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวรอดหน้านะครับก็ผิดแผนนิดนึงครับวันนี้ว่าจะเล่นนกทามนกทุ่งนาซะหน่อยนะครับก็กลับมาเล่นโคกเหมือนเดิม ครับพี่น้องครับ อาจารย์ใหญ่เรานะครับหมานอีกแล้วครับ เห็นว่าครูอ่างตลอดเนาะ
โอ้นกเขาไฟ
<laughs> โอ้หมานอีกแล้วครับผม คนเดียวเลยวันนี้2แต้มเลยนะครับ โอ้นกเขาไฟ
<laughs>
นะครับวันนี้ก็จะปล่อยคืน สู่ธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นนก สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับเราเลี้ยงไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับโอ้หมานหมานหมาน
โอ
นะครับอันนี้ก็ทำเองเนาะพะเนียด
้ ทำเองนี่แหละไม่กัน
ไม้เลียงนะครับไม้เลียง
เลี้ยง หากไม่เลี้ยง
เห็นว่าเวลาถากนี่มันจะแสบตาเลยตาตุน จริงไหม
ฮะ
เวลาถากมันจะแสบตาหรือไม่เลียง
มันเหนียว
มันจะมียางด้วยใช่ไหม
โอ้ย มาเหยียบแม่มจังไดวะ
มา
โอ้ยมันเห็น
<laughs> หรือว่าตาใสจะไปเลี้ยงไว้ตาใส <laughs> นอนอย่างเดียวรางวัลสำหรับคนนอนก็ต้องแบบนี้แหละเนาะ ไม่เอาแล้วครับตาใสนะ ปวดอีกแล้วครับตาตุนโอ้พะเนี่ยนี่หมันจริงเลยเนาะ อันนี้คือเจ้าอะไรนะเจ้าภูเวียง
เออ
นะครับโอ้ลั่นข้างหนึ่งข้างหนึ่งยังไม่ลั่นเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นไหมครับ
เออ
ยังโอเคอยู่นะครับ
มันเท่าตัวสองอยู่
จะเอาตัวสองอยู่ ดูเจ้า ภูเวียงหน่อยนะครับนี่
นี่นกขาลง
นกขาลมเนาะ โอ้โห
เฮ็ดเป็นเบิดอ่างสอง
ครับสนับปีกทียิบเลยพี่น้อง อ่างกี่คำนะตัวนี้
สอง
อ่างสองคำนะครับ นี่แหละ นะครับเจ้าภูเวียงของตาตุ่น นะครับเอาได้หรือยังเนี่ยโอ้ได้แล้ว
ได้แล้ว
อ้าวมาจะปล่อยเอง
โอ้พี่ อ้าวปล่อยเอง
จะปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับผมก็ ถือว่าเป็นนกที่ ห้ามเลี้ยงนะครับเพราะว่ามันเป็นนก สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับก็จะปล่อยคืน สู่ธรรมชาตินะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับทีมงาน ต่อนกเขาใหญ่นะครับทั่วประเทศเขาจะเอาเฉพาะนกที่ เป็นนกเขาใหญ่เท่านั้นนะครับอย่างอื่นก็จะไม่เอานะครับก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้แหละ
เขานอน
นะครับผมขออนุญาตนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับไปนะครับผมไปแล้วครับ
โอ้ฝน
โอ้ขนเอาโอ้โหสวยงามมาก นะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็วันนี้ก็ถือว่า มานะครับรำลึกนะครับถึงความเก่าความหลังนะครับที่ ได้มาเรียนรู้กับท่านนะครับวันนี้ก็ถือว่า มีความสุขแล้วแหละพี่น้องครับนะเห็น อาจารย์ใหญ่ยังพอไปพอมายังต่อนกยังอะไรได้อยู่นะครับแต่ว่าตาใสรู้สึกว่าปีนี้รู้สึกว่าจะหนักกว่าทุกปี นะครับก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วแหละนะครับผม เอาละครับพี่น้องครับก็ เช่นเคยครับผมนะ ครั้งหน้าก็จะมาใหม่นะครับมาใหม่เดี๋ยวนกต่อมาทีนี้นะครับก็ผิดแผนนิดนึง <laughs> ว่าจะลงทุ่งนาเนาะตาใสเนาะก็คนเยอะก็เลยหนีขึ้นโคกดีกว่านะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ใหญ่ครับตาใสครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้แข็งแรงนะตาใสนะ
ขอให้แข็งแรงขอให้สบาย
ไม่ตาใสนะขอให้แข็งแรงนะ <laughs> โอเคครับตาตุนครับผม
เออ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับโอ้เท่าไหร่นะปีนี้
87
87ตาใสเท่าไหร่นะ
80
80ห่างกัน7 ปีนะครับผมอ้าวโอเคครับผมไว้ประมาณนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ